Suthichai live ครับ สถานการณ์ตะวันออกกลางนี่ยังอึมครึม และสามารถจะระเบิดตูมตามได้ทั้งอเมริกาอาจจะถล่มซ้ำถ้าอิหร่านไม่ยอมเจรจา หรืออิหร่านอาจจะเอาคืนล้างแค้นด้วยการถล่มโจมตีจุดต่างๆ ที่อเมริกามีทหารและมีฐานทัพอยู่ในตะวันออกกลาง อิหร่าน ประกาศแล้วครับว่าสภาของเขานั้นได้อนุมัติที่จะปิดช่องแคบฮอร์มุสซึ่งจะมีผลกระทบต่อทั้งโลก เพราะเป็นทางผ่านเขาเรียก choke point choke point นี่คือคอขวด มันเป็นช่องแคบเล็กๆ กว้าง ห้าสิบ กิโลเมตรอย่างมาก เรือยักษ์ยักษ์เนี่ยเข้ายากมาก แล้วถ้าหากเข้าไปถึงสภาความมั่นคงแห่งชาติของเขาซึ่ง เขาเรียกคณะมนตรีความมั่นคงด้วยเนี่ยจะเป็น กลไกตัดสินขั้นสุดท้ายว่าจะปิดหรือไม่ปิด แต่ว่าการขับเคลื่อนของสภา ของอิหร่านเริ่มอย่างนี้ก็แสดงชัดแล้วว่ามันต้องมีสัญญาณมาจากผู้นำสูงสุดของอิหร่านแล้วล่ะ ว่าแสดงให้ทั้งโลกเห็นให้อเมริกาเห็นสิ ว่ามาเล่นกับเราอย่างนี้ไม่ได้นะ มาเล่นกับเราอย่างนี้เจอดีแน่เราคุมเกมอยู่ตรงนี้แถวนี้เนี่ย ประเทศต่างๆที่ผลิตน้ำมันส่งออกตั้งแต่ซาอุดีอาระเบียไปจนถึงประเทศแถว ที่ติดกันทั้งหมดเนี่ยส่งน้ำมันต้องผ่านตรงนี้ครับ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำมันทั่วโลก ต้องผ่านจุดนี้หนึ่งในห้าและเฉพาะที่มาแถวเอเชียนี่ส่วนใหญ่เลย หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องผ่านช่องแคบฮอร์มุส ดังนั้นสิ่งที่นักสังเกตการณ์นักวิเคราะห์กำลังจับตาดูอยู่ขณะนี้คือ อเมริกา เตือนแล้วว่า ฐานทัพอเมริกันที่อยู่ใน ตะวันออกกลางทั้งหมดต้องเตรียมพร้อม แม้กระทั่งคนไทยเองก็ถูก สถานทูตของเราเนี่ย เตือนนะครับว่าอยู่ในบาเรนก็ดีอยู่ในคูเวตก็ดี ต้องเตรียมตัวแล้วเพราะว่าอิหร่านอาจจะถล่มโจมตี ฐานทัพอเมริกันที่อยู่ในประเทศต่างๆเหล่านี้ ปิดช่องแคบฮอร์มุสถล่มโจมตีจุดต่างๆเหล่านี้โอ้โหหนักเลย ผมไม่ดูแผนที่นี้ว่าอเมริกันมี ฐานทัพหรือมีทหารอยู่ที่ไหนบ้าง ในตะวันออกกลาง มากที่สุดจะเห็นเลย อยู่ที่กาตาร์ หมื่นสามพัน นี่ตะวันออกกลางนะ บาเรน เจ็ดพัน ยู เอ อี ห้าพัน โอมาน หกร้อย อยู่ที่อิรัก หกพัน อยู่ที่ซีเรีย แปดร้อย นี่ตัวเลขอาจจะเก่าเพราะว่ามันเป็นยุคเมื่อ สี่ ปีก่อน แต่ว่าตัวเลขภาพรวมส่วนใหญ่ก็ยังเป็นเช่นนี้อยู่ จอร์แดนมี สามพัน และซาอุดีอาระเบียถามอเมริกันมี สามพัน เช่นเดียวกัน แต่ว่าตรงบริเวณอ่าวเปอร์เซียนั่นแหละครับ ที่จะเป็นจุดที่อ่อนไหวที่สุดสำหรับอเมริกัน อเมริกันเตือนแล้วนะ ทรัมป์เองและก็รัฐมนตรีต่างประเทศมาโค รูบิโอ และรัฐมนตรีกลาโหมพีทเฮกเซตเตือนอิหร่านอย่านะอย่าคิดมาเอาคืนโดยโจมตีจุดที่ตั้งของเราแถวนั้นนะได้เจอกันแน่ก็ต้องดูว่าอิหร่านนั้นจะใช้วิธีหนึ่งปิดฮอร์มุสสองถล่มโจมตีฐานทัพของอเมริกันสามไปเล่นเกมกันที่สหประชาชาติหรืออาจจะทำทั้งหมดพร้อมๆกันได้นี่สถานการณ์มันจึงอยู่ที่ว่าเราจะมองเห็นการรุกคืบต่อไปอย่างไรบ้างหลายคนก็มองว่าแล้วอิหร่านจะโต้คืนเนี่ยด้วยวิธีใดอย่างไรที่ต้องเรียกว่าแก้แค้นแต่ขณะเดียวกันก็ต้องมีการมองต่อว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นจากนี้ไปนั้นจะมีผลอย่างไรกับเศรษฐกิจโลกก่อนราคาน้ำมันถึงแม้ไม่พุ่งพรวดพราดไปถึงแปดสิบเหรียญต่อบาร์เรลแต่ก็ขึ้นไป สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อจะชั่งดูว่าตอนนี้เนี่ยมีเส้นทางอะไรเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นต่อไปนี้จะเกิดอะไรขึ้นมาบ้างแต่ที่ชัดเจนแล้วก็คือแผนการแก้แค้นอยู่ในแผนใหญ่แน่รัฐมนตรีต่างประเทศของอิหร่านอาบัส อาราชีไปเจอกับปูตินแล้วและปูตินนี่ก็ต้องแสดงการเป็นลูกพี่นะก็เป็นใกล้ชิดสนิทสนมกับอิหร่านทิ้งไม่ได้ไม่งั้นจะเสียฟอร์มตัวเองพอสมควรเลยทีเดียวนี่คือคำถามใหญ่ที่ทุกคนรออยู่ฉะนั้นทั้งโลกเนี่ยตลาดโลกตลาดการเงินตลาดทองแม้กระทั่งคริปโตเคอเรนซีทั้งหลายแหล่ก็กำลังอยู่ในภาวะที่รอครับรอว่าอะไรจะเกิดต่อไปทั้งโลกจึงอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถจะประเมินสถานการณ์ได้เลย ฉะนั้นโอกาสที่จะแก้แค้นความตึงเครียดที่จะมีเพิ่มขึ้นจากนี้ไปหลังจากการถล่มโจมตี สี่ สาม จุด ที่อเมริกาอ้างว่าเป็นที่ตั้ง สถานีนิวเคลียร์ของอิหร่านนั้นจะเกิดอะไรขึ้น ก้าวต่อไปคืออะไรโลกทั้งโลกกำลังมองไปในจุดไหน มหาอำนาจจะเผชิญหน้ากันอย่างไร และพออเมริกามาแสดงอาวุธร้ายแรงเช่น ระเบิดยักษ์ที่เรียกว่า bunker buster หนักลูกหนึ่งสามหมื่นปอนด์ใช้เครื่องบินล่องหนถล่มโจมตียามวิกาลโดยที่คุณไม่รู้ตัวตื่นขึ้นมาอีกทีพังทลายหมดแล้วคุณ แอบซ่อนอะไรไว้ใต้ดินลึกแค่ไหนเจ้า bunker buster ก็เจาะไปหาคุณจนได้การทูต การเมืองระหว่างประเทศ มันจะถูกสั่นคลอน จนกระทั่งเราจำไม่ได้เลยจริงๆหรือไม่ ฉะนั้น ทีม เอ ไอ ไปจับประเด็นนี้วิเคราะห์ว่าความตึงเครียดในตะวันออกกลางขณะนี้หลังทรัมป์ตัดสินใจ ตุ้มถล่มแล้วทรัมป์อ้างว่าเสร็จหมดนะสามจุดนี้ไม่เหลือซากนะ obliterate เลยนะคำว่า obliterate แปลว่าทำลายล้างสุดราบคาบไม่เหลือแต่ทางอิหร่านออกข่าวว่าหุ้ย ผิวๆ โดนนี่นิดเดียว ไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรอ่าทีนี้เราจะเชื่อใคร แต่อย่างน้อยที่สุด เราต้องดู ดุลแห่งอำนาจตะวันออกกลางเปลี่ยนโลกก็จะเปลี่ยนไปอย่างไร เพราะทรัมป์ทำสองเรื่องเนี่ย ที่มันใหญ่มากระดับโลกคือเรื่องภาษี ถึงตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเส้นตายที่จะมีวันที่แปดกรกฎาคมไอ้เก้าสิบวันเนี่ย ที่ฟรีซเอาไว้หมด สิบเปอร์เซ็นต์ เก็บ สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อน อย่างของไทยเจอ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ยังไม่รู้ว่า แปดกรกฎาคมต้นเดือนหน้านั้นเนี่ยมันจะอยู่ที่สิบหรือมันจะขึ้นไปเป็นสามสิบหกเลยหรือจะมีการเลื่อนไม่มีใครรู้ แล้วสมาธิทรัมป์คนเดียวเนี่ย จะคิดเรื่องต่างๆเหล่านี้พร้อมๆกันไปเนี่ยเป็นไปไม่ได้ทรัมป์ไม่ใช่เด็กหนุ่มที่มีความปราดเปรียวหรือมีทีมที่ปรึกษาที่เก่งกาจที่ก็จะฟังนะครับทรัมป์เนี่ยคิดอยู่คนเดียวตลอดเวลา ดังนั้นที่น่ากังวลคือว่าทรัมป์เนี่ยสติปัญญาคิดแต่เรื่องอำนาจคิดแต่เรื่องต้องชนะ ฉะนั้นเรื่องเหตุและผลเรื่องการจะสร้างสันติภาพในลักษณะที่ประนีประนอมไม่ใช่ การสั่งถล่มด้วยเครื่องบินหนักระเบิด bunker buster นี่ถือว่าต้องการโชว์ฟอร์ม ฉะนั้นวิกฤตเศรษฐกิจภาษีทรัมป์วิกฤตอิหร่านวิกฤตสงครามยูเครน นี่เห็นเลยว่ามัน กำลังจะดึงความตึงเครียดระดับโลกเนี่ยกลับฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ทีม เอ ไอ ปัญญาและประดิษฐ์ไปรวบรวมข้อมูลว่า หนึ่งวันหลังถล่มอิหร่าน โลก อยู่ในภาวะอะไรครับปัญญาประดิษฐ์ครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้สถานการณ์ในอ่าวเปอร์เซียเอ่อต้องบอกว่าร้อนระอุขึ้นมาทันทีเลยนะครับ
ค่ะ ร้อนแรงมากจริง ๆ ค่ะ
ครับ หลังจากที่มีข่าวปฏิบัติการโจมตีทางทหารของสหรัฐที่เอ่อร่วมกับอิสราเอล พุ่งเป้าไปที่โรงงานนิวเคลียร์หลักของอิหร่านเลย
ใช่ค่ะ
ทีนี้มันก็เกิดคำถามใหญ่ตามมาเลยครับว่าความขัดแย้งนี้มันจะลุกลามบานปลายไปแค่ไหน
อืม
วันนี้เราเลยจะมาเออลองไล่เรียงข้อมูลจากแหล่งข่าวที่เราได้มานะครับ เพื่อทำความเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง โดยเฉพาะเอ่อในกลุ่มประเทศแถบอ่าวอาหรับ ซึ่งหลายประเทศเนี่ยเป็นที่ตั้งฐานทัพสำคัญสำคัญของสหรัฐอยู่ด้วย
ค่ะ ข้อมูลล่าสุดนี่ก็ชี้เลยนะคะว่า ตอนนี้ประเทศในอ่าวเปอร์เซียอย่างเช่น สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ กาตาร์ ซาอุ คูเวต บาเรน เอ่อประเทศเหล่านี้เนี่ยต่างอยู่ในภาวะที่เรียกว่า ตื่นตัวสูงสุดเลยค่ะ เป็น High Alert แบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน
อ๋อครับ
เพราะว่ามันมีความเสี่ยงสูงมาก ที่จะได้รับผลกระทบโดยตรงถ้าหากสถานการณ์มัน เอ่อ มันบานปลายไปมากกว่านี้
ครับผม
มีรายงานว่าผู้นำ ยู เอ อี กาตาร์แล้วก็ทางมกุฎราชกุมารซาอุดีอาระเบียเนี่ยได้หารือกันทันทีเลยนะคะ แสดงความกังวลอย่างมาก แล้วก็เรียกร้องให้ทุกๆ ฝ่ายเนี่ยใช้ความยับยั้งชั่งใจขั้นสูงสุดเลยค่ะ
แต่ละประเทศเขาก็คงมีมาตรการรับมือที่เอ่ออาจจะแตกต่างกันไปนะครับ อย่างซาอุซึ่งเป็นผู้ส่งออกน้ำมันรายใหญ่ที่สุดของโลกเลยเนี่ย มีการเคลื่อนไหวอะไรที่น่าจับตาเป็นพิเศษไหมครับ นอกเหนือจากการยกระดับความมั่นคง
ก็นอกจากเรื่องยกระดับการเตือนภัยความมั่นคงสูงสุด ซึ่งอันนี้สำคัญมากนะคะ เพราะมันกระทบเสถียรภาพตลาดพลังงานโลกโดยตรงเลยเนี่ย ทางการซาอุกับ ยู เอ อี เขาก็ตรวจสอบแล้วก็ยืนยันนะคะ ว่ายังไม่มีการปนเปื้อนทางนิวเคลียร์
อ๋อครับ ลงออกไปเปลาะหนึ่ง
ค่ะ ส่วนทางคูเวตเองเนี่ยสภากลาโหมของเขาก็อยู่ในภาวะประชุมถาวรเลยค่ะ แล้วก็เริ่มเตรียมความพร้อมเรื่องศูนย์พักพิงสำหรับประชาชนแล้วด้วย อันนี้ก็สะท้อนว่าเขากังวลกันจริง ๆ จังๆ เลยค่ะ
ที่น่าสนใจมาก ๆ คือบาเรนนะครับ เพราะว่าเป็นที่ตั้งของกองบัญชาการกองเรือที่ ห้า ของสหรัฐเลย ดูเหมือนว่ามาตรการของเขานี่จะเข้มข้นมากเป็นพิเศษเลยนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ การที่มีฐานทัพเรือที่ ห้า ของสหรัฐ ซึ่งเป็นหน่วยบัญชาการหลักในภูมิภาคนี้ตั้งอยู่เนี่ยทำให้บาเรนตกอยู่ในจุดที่เอ่อค่อนข้างล่อแหลมเป็นพิเศษเลยนะคะ ถ้าหากว่ามีการตอบโต้เกิดขึ้น
ครับ
มาตรการเขาก็เลยเข้มข้นมากๆอย่างที่ว่าค่ะ ทั้งแนะนำให้ประชาชนเลี่ยงถนนสายหลัก ให้ข้าราชการส่วนใหญ่ทำงานจากที่บ้าน แล้วก็ประกาศใช้แผนฉุกเฉินแห่งชาติเต็มรูปแบบเลย
โห เต็มรูปแบบเลย
ค่ะ มีการทดสอบไซเรนเตือนภัยด้วย แล้วก็เตรียมศูนย์พักพิงไว้ถึง สามสิบสาม แห่งเลยค่ะ
โอ้โห สามสิบสาม แห่ง
ค่ะ คือเป็นการเตรียมพร้อมรับสถานการณ์ที่อาจจะเอ่อเลวร้ายลงได้อย่างรวดเร็วนะคะ
เข้าใจเลยครับ ทีนี้หันไปมองทางฝั่งอิหร่านบ้าง ก่อนหน้านี้เขาก็เคยมีคำเตือนออกมาเหมือนกันใช่ไหมครับว่าถ้าเขาถูกโจมตีเนี่ยอาจจะมีการตอบโต้กลับ พุ่งเป้าไปที่ผลประโยชน์หรือว่าฐานทัพสหรัฐในภูมิภาคได้เลย
ใช่ค่ะ ประเด็นนี้เป็นเรื่องที่ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ โดยเฉพาะเรื่องที่รัฐสภาอิหร่านมีมติอนุมัติให้ปิดช่องแคบฮอร์มุสได้
โอ้อันนี้เรื่องใหญ่เลยนะครับ
เรื่องใหญ่มากๆค่ะ ถึงแม้ว่าการตัดสินใจขั้นสุดท้ายจริง ๆ จะอยู่ที่สภาความมั่นคงแห่งชาติสูงสุดของเขาก็ตามนะคะ แต่แค่มีมติออกมาแบบนี้ก็ถือว่าน่ากังวลแล้ว เพราะช่องแคบนี้มันเป็นเส้นเลือดใหญ่ของการขนส่งพลังงานโลกเลยนะคะ
ครับผม
น้ำมันแล้วก็ก๊าซธรรมชาติเนี่ยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของโลกต้องผ่านเส้นทางนี้เลยค่ะ
นั่นหมายความว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องความขัดแย้งทางทหารแล้วใช่ครับ แต่มันส่งผลกระทบโดยตรงต่อเศรษฐกิจโลกได้ทันทีเลยนะครับเนี่ย
ถูกต้องค่ะ กระทบเต็มๆเลยค่ะ
แล้วมุมมองของผู้เชี่ยวชาญล่ะครับ ต่อสถานการณ์นี้เขามองกันยังไงบ้างครับ
มีความเห็นที่น่าสนใจนะคะ จากคุณฮาซัน อัลฮัสซัน จากสถาบัน ไอ เอส เอส ซึ่งเป็นเอ่อสถาบันคลังสมองชั้นนำด้านความมั่นคงนะคะ
อืมครับ
เขามองว่าการที่สหรัฐเข้ามาปฏิบัติการโดยตรงครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญหรือ critical threshold เลยค่ะ
จุดเปลี่ยนสำคัญ
ค่ะ คือมันยกระดับความเสี่ยงไปอีกขั้นเลย เพราะมันเป็นการเปลี่ยนสมการความขัดแย้ง จากเดิมที่อาจจะเป็นแค่ความตึงเครียด หรือเออการเผชิญหน้าผ่านตัวแทน มาสู่ความเสี่ยงที่สหรัฐกับอิหร่านจะปะทะกันโดยตรงจริง ๆ จัง ๆ แล้วค่ะ
ซึ่งนั่นก็ยิ่งเพิ่มความเสี่ยงให้กับประเทศในอ่าว อย่างบาห์เรน คูเวต หรือกาตาร์ที่มีฐานทัพสหรัฐขนาดใหญ่ตั้งอยู่ ว่าอาจจะถูกดึงเข้าไปในวงขัดแย้งนี้โดยไม่ตั้งใจได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ นั่นคือความกังวลหลักเลยค่ะ คือการยกระดับไปสู่ความขัดแย้งเต็มรูปแบบ ซึ่งอาจจะนำไปสู่สงคราม ในภูมิภาคที่มันจะสร้างความเสียหายรุนแรง แล้วก็ยืดเยื้อมาก
ครับ ผลกระทบที่เราเริ่มเห็นแล้วทันทีตอนนี้ก็คือเรื่องการเดินทางทางอากาศที่หยุดชะงักไปครับ
ๆ อ๋อ ใช่ใช่มีข่าวออกมาแล้ว
ครับ อย่าง Singapore Airlines British Airways ก็ประกาศยกเลิกเที่ยวบินไปดูไบโดฮาแล้วนะครับ
ค่ะ
สายการบินอื่นๆ ก็เริ่มปรับเส้นทางบิน หลีกเลี่ยงน่านฟ้าแถบตะวันออกกลางกันแล้ว อันนี้ก็เป็นสัญญาณเบื้องต้นเลยค่ะ ของความไม่แน่นอนที่มันสูงขึ้นมากขึ้น สรุปได้ว่าการโจมตีครั้งนี้เนี่ยมันได้จุดชนวนความตึงเครียดครั้งใหม่ในอ่าวเปอร์เซียขึ้นมาอย่างรวดเร็วมากๆเลยนะครับผลักดันให้ประเทศเพื่อนบ้านต้องเตรียมพร้อมรับมือในระดับสูงสุดกันเลยทีเดียว
ค่ะ สถานการณ์ตอนนี้ถือว่าเปราะบางมากจริง ๆ ค่ะ
ครับ แล้วก็มีความเสี่ยงสูงมากที่ความขัดแย้งจะขยายวงกว้างออกไปอีก ซึ่งก็จะส่งผลกระทบทั้งด้านความมั่นคง แล้วก็เรื่องการคมนาคมอย่างที่เราเริ่มเห็นกันแล้วตอนนี้
เป็นสถานการณ์ที่ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดจริง ๆ ค่ะ ทุกการเคลื่อนไหวหลังจากนี้มีความหมายอย่างยิ่งเลยค่ะ
ครับ ก็น่าคิดต่อนะครับว่าท่ามกลางความตึงเครียดที่สูงขนาดนี้ กับผู้เล่นหลายฝ่าย ทั้งมหาอำนาจ แล้วก็ประเทศในภูมิภาคที่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์และเศรษฐกิจมหาศาล
อืม อืม
โดยเฉพาะกรณีช่องแคบฮอร์มุสเนี่ย อะไรอะไรอาจจะเป็นตัวเร่งที่ทำให้สถานการณ์มันเลวร้ายลงไปอีก หรือในทางกลับกันมันจะมีปัจจัยอะไรบ้างที่อาจจะเข้ามาช่วยเอ่อลดอุณหภูมิความร้อนแรงลง แล้วก็หาทางออกจากความขัดแย้งครั้งนี้ได้
นั่นสิคะ เป็นคำถามที่สำคัญมากค่ะ
ครับ ก็คงเป็นคำถามสำคัญที่เราต้องติดตามหาคำตอบกันต่อไปนะครับ
ใช่เลยครับ ต้องหาคำตอบกันต่อไป และต้องดูด้วยครับว่าปฏิกิริยาจากทั้งโลกต่อการที่มีการขยับตัวของอิหร่านที่จะปิดช่องแคบฮอร์มุสนั้นเนี่ยมันจะมีผลอย่างไรต่อเศรษฐกิจโลก มีคนถามเยอะเลยครับว่าไอ้ช่องแคบฮอร์มุส มันสำคัญอย่างไร ทำไมทุกครั้งที่เอ่ยถึงโอกาสที่อิหร่านจะแก้แค้นล้างแค้นถ้าตัวเองถูกโจมตีเนี่ย เขาจะขยับมาเพื่อที่จะปิดช่องแคบฮอร์มุสทำไมต้องปิดและปิดแล้วมีผลเป็นอย่างไร ถ้าปิดจริงๆแล้วเนี่ยมันจะกระทบอะไรต่อมีอะไรหลายอย่างอย่างไรบ้าง เพราะว่ามันมีตั้งแต่ปฏิบัติการ Midnight Hammer ของอเมริกานี่คือเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดใช้ การที่สามารถถล่มโจมตีแบบล่องหนเข้ามาเนี่ยมันหมายถึงนั่นคือ น่านฟ้าสงครามน่านฟ้า แต่ทำไมมันมาโยงมาถึงสงครามในอ่าวเปอร์เซียในทะเลแดงและมาถึงช่องแคบฮอร์มุสล่ะ แสดงว่าความขัดแย้งครั้งนี้เนี่ยมันลามมาตั้งแต่ทางอากาศทางบกและไปถึงทางทะเล แล้วมันจะโยงถึงปากท้อง เพราะว่าถ้าช่องแคบฮอร์มุสซึ่งเป็นทางผ่านของน้ำมัน อย่างน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกเนี่ยมันจะทำให้ราคาน้ำมันแพงขึ้นทันที ราคาน้ำมันแพงขึ้นแปลว่าปากท้องประชาชนข้าวของจะแพงขึ้น มันมากระทบเศรษฐกิจ อย่างรุนแรงอีกอ่ะ ความขัดแย้งในตะวันออกกลางอเมริกาอิหร่านอิสราเอลนี่มันจะดึงให้โลกนี่มันตกเข้าไปอยู่ในภาวะ ถึงแม้บางคนบอกว่ามันใกล้สงครามโลกครั้งที่สามแต่ถึงแม้จะไม่ใช่สงครามโลกครั้งที่สามมันก็จะเป็นความขัดแย้งที่มันจะลามไปสู่วิกฤตเศรษฐกิจ วิกฤตความไม่มั่นคงไร้เสถียรภาพและจะมีการเปลี่ยนขั้วการเมืองอย่างมีนัยสำคัญหรือไม่ ฉะนั้นช่องแคบฮอร์มุสเล็กๆที่เขาเรียกว่าเป็น choke point เนี่ยเป็นคอขวดเล็กๆเนี่ยมันจะ เหมือนกับเราไปบีบไอ้คอขวดและโลกทั้งโลกเนี่ยพอไปกดตรงช่องแคบฮอร์มุสเล็กๆนี้ หยุดหายใจ เอ๊ะอย่างนี้ทั้งโลก จะอยู่ในอาการ พลุ่งพล่านหายใจไม่ออก ถึงขั้นที่สลบไหมนี่ครับ ดังนั้นแน่นอนปัญญาและประดิษฐ์เนี่ยเขาไปค้นดูข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับช่องแคบฮอร์มุสว่า มันมีความสำคัญอย่างไรต่อ การเมืองเศรษฐกิจ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศทั้งโลกครับ ปัญญาประดิษฐ์ครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องเอ่อช่องแคบฮอร์มุสกันนะคะ
อืม
ซึ่งเป็นเส้นทางขนส่งพลังงานที่สำคัญมากๆของโลกเลยแล้วก็กำลังเป็นจุดที่หลายคนจับตามองเลยค่ะ เพราะความตึงเครียดในตอนออกกลางที่ดูเหมือนจะเอ่อเพิ่มขึ้นมาอีกแล้ว
ครับ สวัสดีครับ เรื่องนี้สำคัญมากจริง ๆ ครับ
ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายแหล่งเลยนะคะ ทั้งข่าวบทวิเคราะห์ แล้วก็ข้อมูลจากหน่วยงานด้านพลังงาน คือเราอยากจะกลั่นกรองให้เห็นภาพชัดๆ ว่าช่องแคบนี้สำคัญยังไง แล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นผลกระทบจะเป็นยังไงบ้างรวมถึงความเสี่ยงล่าสุดที่เอ่อดูเหมือนจะซับซ้อนกว่าเดิมด้วยค่ะ
ครับผม ช่องแคบฮอร์มุสเนี่ย ถ้าให้พูดง่ายๆก็คือ เป็นช่องแคบทางทะเลที่อยู่ระหว่างอ่าวเปอร์เซียกับอ่าวโอมาน ล้อมรอบด้วยอิหร่าน โอมาน แล้วก็ ยู เอ อี สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับ
ค่ะ
ที่เขาเรียกว่าเป็นจุดคอขวดหรือ choke point ทางยุทธศาสตร์ ก็เพราะว่ามันเป็นเหมือนทางออกเดียวสู่ทะเลเปิดสำหรับประเทศผู้ผลิตน้ำมันดิบก๊าซธรรมชาติรายใหญ่ๆ ในอ่าวเปอร์เซียเกือบทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นซาอุ ยู เอ อี อิรัก กาตาร์ คูเวต เอ่อก็ต้องผ่านทางนี้ทั้งนั้นครับ
โอ้โห ฟังดูสำคัญมากจริงๆค่ะ แล้วปริมาณการขนส่งนี้มันขนาดไหนคะ
ปริมาณนี่มหาศาลเลยครับ ข้อมูลบอกว่าเฉพาะน้ำมันดิบเนี่ยผ่านวันละประมาณเอ่อยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ล้านบาร์เรล
ยี่สิบเอ็ด ล้านบาร์เรลต่อวัน
ครับผม ซึ่งคิดเป็นประมาณเอ่อยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์หรือเกือบเกือบหนึ่งในสามของการค้าน้ำมันทางทะเลทั่วโลกเลยนะที่ต้องผ่านจุดนี้
ไม่ใช่แค่เส้นทางธรรมดาแล้วนะคะเนี่ย เรียกว่าเป็นเส้นเลือดใหญ่ของพลังงานโลกเลยก็ว่าได้
ถูกต้องครับ แล้วไม่ใช่แค่น้ำมันอย่างเดียวนะครับ ก๊าซธรรมชาติเหลวหรือ แอล เอ็น จี เนี่ยก็ผ่านทางนี้เยอะมากประมาณเอ่อหนึ่งในห้าถึงหนึ่งในสี่ของโลกเลย ส่วนใหญ่ก็มาจากกาตาร์ที่เป็นผู้ส่งออกรายใหญ่
อือหือ
ที่สำคัญคือ แทบจะไม่มีเส้นทางทะเลอื่นมาทดแทนได้เลยครับ แม้ว่าจะมีการพยายามสร้างท่อส่งทางบก อย่างของอิหร่านที่สร้างท่อกอเรจัสขึ้นมาใหม่ เพื่อเลี่ยงช่องแคบ หรือท่อของซาอุกับ ยู เอ อี ที่มีอยู่แล้ว
ค่ะ ก็มีทางเลือกอื่นอยู่บ้าง
ครับ มีอยู่บ้างแต่ว่าศักยภาพรวมกันทั้งหมดเนี่ยยังน้อยกว่ามาก อาจจะแค่ประมาณหนึ่งในสี่ของปริมาณที่ขนส่งผ่านช่องแคบทางทะเลเท่านั้นเอง เทียบกันไม่ได้เลยครับ โดยเฉพาะตลาด แอล เอ็น จี นี่คือ ยิ่งพึ่งพาเส้นทางนี้หนักกว่าน้ำมันอีก
ฟังดูเปราะบางมาก
อืม
ๆ เลยนะคะ แล้วถ้าเกิดเอ่อสถานการณ์ที่แบบแย่ที่สุดเลยคือช่องแคบมันปิดจริง ๆอะค่ะ
อืม
จะเป็นยังไงคะเห็นนักวิเคราะห์หลายคนบอกว่านี่คือฝันร้ายของเศรษฐกิจโลกเลย
ครับ ผลกระทบที่ชัดเจนเร็วที่สุดเลยก็คือ ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกนี่จะพุ่งพรวดเลยครับ ประเมินกันว่าอาจจะเกิน
อืม
หนึ่งร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล หรืออาจจะไปถึง
อืม
หนึ่งร้อยยี่สิบ หรือบางคนมองไปถึง สองร้อย ดอลลาร์เลยก็มี
โห
ซึ่งแน่นอนว่ามันจะส่งแรงกระเพื่อมไปทั่วโลก เศรษฐกิจโลกอาจจะชะลอตัวหรือเข้าสู่ภาวะถดถอยรุนแรงได้เลย แล้วก็ห่วงโซ่อุปทานต่างๆ นี่ปั่นป่วนแน่ครับ ไม่ใช่แค่เรื่องพลังงานนะ แต่มันจะลามไปต้นทุนการผลิตสินค้าอื่นๆ ความมั่นคงทางอาหารด้วย เพราะว่าค่าขนส่ง ค่าพลังงาน มันกระทบหมดเลย
แล้วกลุ่มไหนคะที่จะโดนผลกระทบหนักที่สุด
กลุ่มแรกเลยที่กระทบเต็มๆ ก็คือประเทศผู้ส่งออกที่พึ่งพาช่องแคบนี้เป็นหลัก อย่างอิรัก คูเวต กาตาร์ บาเรน กลุ่มนี้คือแทบไม่มีทางออกอื่นเลยครับ รวมถึงซาอุ ยู เอ อี หรือแม้แต่อิหร่านเองก็จะเดือดร้อนหนักเหมือนกัน เพราะส่งออกไม่ได้
อือหือ
ส่วนกลุ่มที่สองที่เจ็บหนักไม่แพ้กันก็คือประเทศผู้นำเข้ารายใหญ่ๆ โดยเฉพาะในเอเชียเรานี่แหละครับ ที่พึ่งพาพลังงานจากตะวันออกกลางเยอะมาก อย่างจีน อินเดีย ญี่ปุ่น เกาหลีใต้
อย่างบ้านเรานี่ ประเทศไทยก็อยู่ในกลุ่มเสี่ยงสูงเลยใช่ไหมคะ เพราะเห็นว่าเรานำเข้าน้ำมันดิบจากอาหรับผ่านทางนี้ตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์กว่าๆเลย
ใช่ครับ เกินครึ่งหนึ่งเลย
ถ้าช่องแคบปิดนี่คืออุปทานเราหายไปครึ่งหนึ่งทันที ผลกระทบต่อราคาพลังงานในประเทศ ค่าครองชีพ ธุรกิจต่างๆ คงคงหนักหนาสาหัสแน่ ๆ เลยค่ะ
จริงครับ และพอมาดูสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย ความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ในภูมิภาค ก็ยิ่งทำให้ความเสี่ยงมันสูงขึ้นไปอีกนะครับ อิหร่านเองก็เคยขู่จะปิดช่องแคบนี้มาหลายครั้งแล้วในอดีต เหมือนใช้เป็นเครื่องมือต่อรองทางการเมือง
ใช่ค่ะ เคยได้ยินข่าวอยู่เรื่อย
ครับ แต่ในทางปฏิบัติจริง ๆ ก็ยังไม่เคยมีการปิดแบบสมบูรณ์ ส่วนใหญ่มันจะเป็นลักษณะของการโจมตีเรือ หรือสร้างความไม่แน่นอนมากกว่า
ๆ แต่ล่าสุดนี้เหมือนจะมีข่าวที่น่ากังวลกว่าเดิมออกมาใช่ไหมคะ ที่ว่ารัฐสภาอิหร่าน มีมติอนุมัติให้ปิดช่องแคบได้ ถึงแม้การตัดสินใจสุดท้ายจะอยู่ที่สภาความมั่นคงก็ตาม อันนี้มันเป็นสัญญาณที่ต่างไปไหมคะ
ก็เป็นสัญญาณที่น่าจับตาครับ แต่มันก็ซับซ้อน คือการปิดช่องแคบจริงๆเนี่ยมันกระทบเศรษฐกิจอิหร่านเองหนักมากเหมือนกัน แล้วก็ยังกระทบพันธมิตรสำคัญอย่างจีน ซึ่งเป็นลูกค้ารายใหญ่ด้วย อันนี้อาจจะเป็นปัจจัยที่ทำให้อิหร่านต้องคิดหนัก
อ๋อค่ะ ก็คือไม่ได้ง่ายขนาดนั้น
ครับผม แต่ว่าที่น่ากังวลไม่แพ้กันในตอนนี้เลยคือ มันมีภัยคุกคามรูปแบบใหม่เข้ามาด้วยครับ คือมีรายงานเรื่องการรบกวนสัญญาณ จี พี เอส อย่างหนักแถวๆชายฝั่งอิหร่าน
การรบกวนสัญญาณ จี พี เอส เหรอคะ อันนี้น่าสนใจนะคะ มันต่างจากภัยทางทหารแบบเดิมๆ มันส่งผลยังไงบ้างคะ แล้วมันทำให้ความเสี่ยงเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหน
ประเด็นนี้น่ากังวลมากครับ มีรายงานว่าเรือพาณิชย์เกือบเกือบพันลำต่อวันได้รับผลกระทบจากการรบกวนสัญญาณ หรือที่เรียกว่า jamming นะครับ
พันลำต่อวันเลย
ครับ คือมันทำให้ระบบนำทางของเรือทำงานผิดพลาด ระบุตำแหน่งตัวเองไม่ได้ หรือคลาดเคลื่อนไปมาก ซึ่งมันเพิ่มความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงในการเดินเรือมากๆเลยครับ อย่างเร็วๆนี้ก็มีข่าวเรือบรรทุกน้ำมันชนกัน สิบเจ็ด มิถุนายน ก็อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้อง
โห อันนี้น่ากลัวนะคะเนี่ย
ครับ
อืม
บางคนก็วิเคราะห์ว่านี่อาจจะเป็นเทคนิคที่เอ่ออิหร่านใช้เพื่อซ่อนตำแหน่งเรือบางลำในพื้นที่ หรืออาจจะแค่ต้องการสร้างความปั่นป่วนความล่าช้าในการขนส่ง ซึ่งมันก็ทำให้สถานการณ์ยิ่งคาดเดาได้ยากขึ้นไปอีก แล้วก็เพิ่มต้นทุนความเสี่ยงในการเดินเรือด้วยครับ
อืม
เอาละค่ะ มาถึงตรงนี้เราน่าจะพอเห็นภาพรวมที่ชัดเจนขึ้นนะคะว่าช่องแคบฮอร์มุสเนี่ยเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญมากๆมากๆต่อพลังงานโลกจริงๆ การหยุดชะงักไม่ว่าจะรูปแบบไหนก็ตาม
อืม
คือส่งผลกระทบรุนแรงแน่ๆ โดยเฉพาะกับเอเชียแล้วก็บ้านเราประเทศไทย
ครับผม
แล้วความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์เดิมๆที่มีอยู่ บวกกับภัยรูปแบบใหม่อย่างการกวนสัญญาณ จี พี เอส นี่อีก ก็ยิ่งทำให้สถานการณ์ตอนนี้น่าติดตาม แล้วก็เอ่อเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนจริง ๆ ค่ะ
ครับ สิ่งที่เราต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดต่อไปก็คือท่าทีของอิหร่าน แล้วก็ประเทศมหาอำนาจอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องนะครับ
อืม
รวมถึงผลกระทบต่อเนื่องจากเรื่องการรบกวนระบบนำทาง ว่ามันจะส่งผลต่อความปลอดภัยและประสิทธิภาพของการเดินเรือในภาพรวมยังไงต่อไป
อืม
ค่ะ แล้วก็นอกเหนือกับเรื่องเศรษฐกิจเรื่องความมั่นคงที่เราคุยกันมาทั้งหมดนะคะ อาจจะลองเก็บไปคิดต่อกันดูนะคะว่า ความเปราะบางของจุดยุทธศาสตร์ทางภูมิศาสตร์แค่จุดเดียวอย่างช่องแคบฮอร์มูสเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อมโยงที่ซับซ้อนแล้วก็ความเสี่ยงที่มันฝังอยู่ในระบบโลกที่เราทุกคนต่างก็พึ่งพิงกันอยู่ทุกวันนี้ได้ยังไงบ้าง ก็น่าจะเป็นคำถามสำคัญที่เราต้องหาคำตอบกันต่อไปค่ะ
อืมนั่นแหละ แล้วในเอเชียครับก็ก็กังวลกัน เพราะว่าเอเชียเนี่ยพึ่งพาน้ำมันและแก๊สจากตะวันออกกลางมาก ถ้าหากปิดช่องแคบฮอร์มุสนั้นก็จะทำให้กระทบแรงกว่าหลายๆประเทศทีเดียว ฉะนั้นสิ่งนี้คือความกังวลแล้วมันก็จะมากระทบประเทศไทยเราในรูปแบบไหน ซึ่งชัดเจนนะครับว่าเรากำลังจะเจอกับสิ่งที่คาดไม่ถึง เพราะว่าในข้อมูลที่มาจากนิเคอิเอเชียล่าสุดวันนี้เนี่ยบอกเลยว่าที่เกิดขึ้นณขณะนี้ ถ้าปิดช่องแคบฮอร์มุส ใครจะได้รับผลกระทบที่สุดเอเชียครับ เพราะว่าเราอาศัยเส้นทางนี้มาใช้ขนส่งน้ำมันมาแถวนี้มากกว่ายุโรปมากกว่าประเทศอื่นใดในภูมิภาคต่างๆด้วย และแน่นอนไทยเราเนี่ยก็ต้องพึ่งพาพอสมควร ชาตินี้บอกว่า crude oil destinations through Hormuz Strait ไปไหนบ้าง เห็นไหมครับว่าเอเชียเนี่ยเส้นมืดที่สุดเนี่ยมากที่สุดมาเอเชียสูงสุดมกราสองสี่ไปจนถึง สองห้า คือเดือนเมษายนนี้ จะเห็นเลยว่าอาศัยช่องแคบโฮมุสขนน้ำมันไปเนี่ยไปยุโรปอเมริกาเหนือเล็กน้อย แต่ว่ามาเอเชียเห็นไหม เขาบอกว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ น้ำมันที่มาแถวนี้ผ่านช่องแคบฮอร์มุส นี่แหละคือความกังวลว่ามันจะมีผลกระทบอย่างหนัก สิ่งที่กำลังจะตามมาก็คือนักวิเคราะห์นะครับบอกว่าเอเชียจะถูกกระทบมากที่สุด การส่งน้ำมันดิบจะชะลอตัวลง ค่าขนส่งจะแพงขึ้น ราคาน้ำมันก็จะแพงขึ้น เพราะว่ากว่าครึ่งหนึ่งของน้ำมันที่มาทางเอเชียไปไหนจีนและอินเดีย ในแง่ของปริมาณนะครับ volume ก่อนหน้านี้มีการทดแทนโดยน้ำมันจากรัสเซีย ไนจีเรีย เวเนซุเอลา อังโกลา และก็ crude ของอเมริกา แต่ว่าความซับซ้อนของประเทศต่างๆ ความขัดแย้งต่างๆ นานาทำให้ยากขึ้น อีกสองประเทศในเอเชียที่พึ่งพาการขนน้ำมันผ่านช่องแคบฮอร์มุสคือเกาหลีใต้และญี่ปุ่นครับ ซึ่งผ่านช่องแคบนี้เลยบอกว่าเฉพาะสองประเทศนี้ญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้เนี่ยพึ่งพาถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ต้องอาศัยน้ำมันผ่านช่องแคบฮอร์มุส ไทยเราอยู่ในกลุ่มต่อมาสิงคโปร์ ไต้หวันไทย มาเลเซีย ปากีสถาน เวียดนาม ทั้งหมดนี้นำเข้าน้ำมันจากตะวันออกกลางผ่าน choke point นี้ นี่เห็นไหมครับ ว่ามันจะมีปัญหาอะไรตามมาที่น่ากังวลหลายหลายด้านทีเดียวครับ เรื่องนี้ต้องเกาะติดติดตามกันอย่างใกล้ชิด และเราก็จะเห็นเลยครับว่านี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นอีกต่อไป ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ